เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 25 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะร้อยตำรวจเอกวิทยาสิริเทพรองสารวัตรปราบปรามสภ.เมืองอุดรธานีนำกำลังเข้าตรวจสอบเหตุลูกเมายาบ้าอาละวาดทุบทำลายสิ่งของภายในบ้านนะคะแล้วพยายามทำร้ายแม่เหตุเกิดที่บ้านหลังหนึ่งในบ้านนาดอนตำบลหนองนาคำค่ะซึ่งที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียวนางรัตนะอายุ 55 ปีเจ้าของบ้านนะคะได้ชี้ให้ดูพบซากรถจักรยานยนต์ค่ะซึ่งถูกทุบพังเสียหาย2คันโอ่งแดงและโอ่งมังกรถูกทุบแตกกระจกประตูหน้าต่างบ้านถูกทุบพังเสียหายแล้วก็ยังไปทุบบ้านญาติอีกค่ะซึ่งอยู่ติดกันอีก2หลังส่วนผู้ก่อเหตุก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะซึ่งก็เป็นนายปัญญาอายุ 30 ปีลูกชายของตนเองค่ะที่เสพยาบ้าจนเมาคลั่งอาละวาดทุบทำลายข้าวของและพยายามทำร้ายร่างกายแม่นางรัตนานะคะเล่าว่าลูกชายนั้นมีอาชีพรับจ้างทั่วไปค่ะอาศัยอยู่กับแม่2คนชอบดื่มเหล้าและเสพยาเสพติดเมื่อคืนนี้นะคะหลังเลิกงานได้มาขอเงินไปซื้อเหล้ามาดื่มพอเมาได้ที่นะคะก็พูดไม่รู้เรื่องตนจึงรีบหนีไปนอนบ้านญาติเพราะรู้ว่าลูกต้องอาละวาดทำลายข้าวของและพยายามทำร้ายตนอีกเช้าวันนี้ค่ะกลับมาบ้านก็พบกับรถจักรยานยนต์ถูกทุบพังทั้งคันทำให้ไม่มีรถขับขี่ไปทำงานตนจึงได้แจ้งผู้ใหญ่บ้านให้ดำเนินคดีเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าไปควบคุมตัวนายปัญญาขณะนอนหลับในห้องนอนโดยให้การรับสารภาพค่ะว่าเมื่อคืนนี้ดื่มเหล้าขาว1ขวดและเสพยาบ้าไป2เม็ดแต่จำไม่ได้ว่าทุบทำลายรถจักรยานยนต์ของแม่ตำรวจจึงได้ควบคุมตัวไปโรงพักตรวจปัสสาวะพบเป็นสีม่วงค่ะจึงได้แจ้งข้อกล่าวหาทำให้เสียทรัพย์เสพยาเสพติดประเภทหนึ่งโดยผิดกฎหมายควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ